ปฏิบัติการของตำรวจมุกดาหารผู้ชมไปจับขบวนการขนแรงงานต่างด้าวคนจีนนะฮะ
ค่ะ
นับสิบรายเลยลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับมีคนไทยรับจ้างเนี่ยขับรถพาเข้ามาทีเนี้ยมันผิดสังเกตตรงที่ว่ารถคันนี้แหกด่านตรวจ
ค่ะ
ตำรวจก็ต้องตามสิแต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจคือในรถคันนี้มีแรงงานต่างด้าวชาวจีนนับสิบคนแต่ไปเจออุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนู่นนี่เป็นร้อยเครื่อง
อื ม โอ้ยแล้วขนมาพร้อมกันด้วย ไม่รู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
อืม เนอะเป็นไปได้นะ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมฮะนี่คือคลิปตอนไล่ล่านะ
เออ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ
สามเก้า สี่แปดสามเก้าวะ แมน บอยไม้ลิงสี่แปดสามเก้า
นี่ฮะก็ก็ไล่ตามไปแบบนี้ไล่ตามไปเรื่อยๆรถคันหน้าก็ไม่ยอมจอดนะ
ค่ะ โอ้นี่ค่ะ ขับเอียงไปเอียงมานะคะตอนต้นคลิปจริงๆเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่จะบอกแหกด่านแล้วไปแล้วนะคะ
เออ
แล้วก็นี่ค่ะ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะไปสกัดด้านหน้านะคะ ของรถคันที่ขนแรงงานมาด้วย
อ่า ใช่ครับนี่ยังไม่หยุดอีกนี่นี่นี่โอ้นี่นี่ แล้วหมุนเลยนะเพราะว่าด้านในรถเนี่ยมีคนเป็นสิบคนน่ะน้ำหนักเยอะสุดท้ายก็โดนสกัดเอาไว้ได้คุณผู้ชมฮะนี่คือถนนเส้นอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะที่วิ่งไปทางอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรตอนสี่ทุ่มสี่กันยายนที่ผ่านมารถคันนี้แหกด่านตรวจครับที่บริเวณสภ.ป่าไร่นะวิ่งชนแผงกั้นเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
คือไม่ใช่จอดแล้วแหกด่านนะ
ค่ะ
ชนเลย
ก็คือ
ตำรวจก็ต้องตามแน่นอนแบบนี้
ไม่รอให้ตรวจอะไรทั้งสิ้น
ครับ
แล้วก็หนีไปอย่างเร็วด้วย
อืม
นะคะเจ้าหน้าที่ก็
สุดท้ายตำรวจชุดจับกุมก็ตามไปสกัดที่ถนนระหว่างบ้านนาป่งกับบ้านป่งชามฮะ
อืมไปไม่รอดนะคะ
อืม
คุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว ไปตรวจสอบ คนขับคือนายนำพลค่ะ ที่พยายามวิ่งหลบหนีออกมาจากรถนี่เปิดมาเป็นยังไงคะ
นี่เปิดมาแล้ว นั่งกันโอ้โหแล้วเมื่อกี้ตอนที่วิ่งแล้วเหวี่ยงไปอ่ะ
นั่งกันโห
ก็คงจะเกาะกันแบบระทึกขวัญเลยอ่ะ
ค่ะใช้คำว่า
สุดท้ายไม่รอด
อัดกันมาได้ไหมคะเออ
อืม
นะ ก็เข้าไปรวบตัวเอาไว้ ไปเจออาวุธปืนด้วยนะคะเป็นปืนพกสั้นกล็อกสิบเก้า
ครับ
มีกระสุนด้วยสองนัดเนี่ยซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าของคนที่ขับรถ ส่วนคนที่นั่งข้างคนขับค่ะ คือนายณัฐพล ก็จับได้ขณะที่พยายามจะวิ่งหลบหนี คนขับกับคนนั่งด้านในพยายามหลบหนี แต่คนที่อยู่นี่ค่ะ บรรทุกมาก็เปิดมาเจอต่างด้าวชาวจีนทั้งหมด สิบ คนนั่งอัดกันมาอยู่ในรถเนี่ยหลังรถค่ะ
อืม
ของกลางอย่างที่พี่พัฒน์บอก
ครับ
มือถือโน้ตบุ๊ก ไอแพด รวมแล้วเป็นร้อยเครื่อง
โอ้โหเตรียมอะไรกันมาเยอะขนาดนั้นคือตกคนนึงเนี่ยพกสิบเครื่องอ่ะเฉลี่ยออกมาแล้วนะฮะต้องขยายผลต่อแหละเอามาทำอะไรกันแน่เจ้าหน้าที่ก็ได้คุมตัวคนจีนทั้งหมดครับไปที่สภ.ป่าไร่ตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารแล้วก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งวันเลยนะฮะที่สำคัญคือที่ใช้เวลานานเนี่ยสอบปากคำเนี่ยเพราะว่าคนจีนเหล่านี้พูดไทยไม่ได้
เออ เอาไปทำอะไร ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็ต้องให้ล่ามเนี่ย คอยแปลจากตำรวจนะไทยไปเป็นจีนให้ฝั่งของผู้ต้องหาฟังเสร็จแล้วก็แปลจากจีนเนี่ยเป็นไทยอีกก็เลยใช้เวลานานครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เบื้องต้นนี่ได้ข้อมูลว่ามีคนไทยอยู่สองคนนะคะ ที่นำตัวชาวจีนทั้งหมดค่ะมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ค่าจ้างนายหน้าคุณผู้ชมคะ หัวละ สามหมื่น บาท
คันนี้สิบคนนะ
โอ้โห ก็คูณเข้าไปเป็นแสนนะคะรอบนี้
เออ
ซึ่งเห็นว่าเป้าหมายจะไปที่ชลบุรีค่ะ ไปที่พัทยา
ครับ
ลำเลียงโดยใช้รถกระบะหลังคาแคปเนี่ยแหละ ปูเสื่อยัดกันมาด้านหลัง สิบ คนพร้อมกับสัมภาระ ซึ่งจุดที่ไปสกัดจับได้แหกด่านออกไปเนี่ยห่างไปเพียงประมาณ สาม กิโลเมตร
อืมเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาครับนายนำพลและนายณัฐพลนะสองคนไทยที่ขับรถคันนี้มาเนี่ยร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายพ้นจากการจับกุมนะแล้วก็ข้อหากับผู้ต้องหาชาวต่างชาติทั้งสิบคนเนี่ยเป็นบุคคลต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแล้วแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายนำพลด้วยเพราะว่าไปเจอปืนใช่ไหม
ค่ะ
กับเครื่องกระสุนก็โดนข้อหาไปนะครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พาตัวผู้ต้องหาสิบสองคนนี้ จัดการส่ง
อืม
ดำเนินคดีต่ออืม
ค่ะเดี๋ยวรอขยายผลกันด้วยนะคะ ว่าเรื่องนี้มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องอีกบ้างนะคะ